มาจากไหนป๋า มาจากไหน
เอาเอกสารให้ครับ
เอกสารอะไร
เอกสารเกี่ยวกับ ผมจะมาฝากเด่นครับ
เหรอ
ครับผม
อ๋อ
ก็ดีนะ
อ๋อไปมาจากทางไหนเนี่ย
มาแต่โรงเรียนบ้านพิทยาครับ
มาสัญญางไปทำอะไรครับที่นั่นน่ะ
เป็นผู้ดูแลโรงเรียนครับ เป็นผู้ดูแล
โอ้ดีจังเลย
ครับผมเงินเดือน9 ล้าน
ทำงานแล้วสิช่วงนี้
ทำงานประมาณอะไรที่เรียกว่ากลางคืนก็หากลางคืนก็ทำงานที่ปตทครับ
อ๋อ
หาตะวันพิเศษ ลูกผม8 คน
อืม
ผู้ชายผู้หญิงรวมกัน8 คน นี่ครับพี่
อืม อะไรครับเนี่ย
นี่นะครับ
อ๋อ
ฝากให้เด่นหน่อยนะครับคุณพี่
เหรอ
หรือคุณพี่จะเอาเลยก็ได้ครับเอาไปถ่ายเอกสารแจกกันก็ได้
เออเดี๋ยวผมจะเอาไปถ่ายจ้ะ
ซื้อกาแฟ ขอ10 บาท5 บาท10 บาท
เหรอ
ซื้อกาแฟร้านนี้ครับ ร้าน
ไหนอ่ะ
รถไฟกาแฟครับถุงละ10 บาท
เหรอ